พาราเซราเทอเรียม แรดยักษ์ไร้เขาที่คอยาวกว่ายีราฟ หนักกว่าช้างสี่เท่า พาราเซราเทอเรียม หรือแรดยักษ์ไร้เขา แปลว่า สัตว์ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสัตว์มีเขา พวกมันเป็นสัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนม ที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองรองจากช้างแมมมอธที่มีชีวิตอยู่เมื่อ สามสิบสี่ ล้านปีก่อน ลักษณะผสมกันระหว่างม้ากับยีราฟ แต่มีคอยาวกว่ายีราฟ กะโหลกเรียวยาว ฟันหน้าใหญ่คล้ายงา และมีจมูกคล้ายงวงสั้นๆ คล้ายกับจมูกของสมเสร็จ มีขนาดตัวใหญ่สุดที่ ห้า เมตร น้ำหนักตัว สิบห้าถึงยี่สิบ ตัน เท่ากับช้างแอฟริกาที่โตเต็มวัย สามถึงสี่ ตัว อาศัยอยู่ทะเลทรายที่แห้งแล้งไปจนถึงป่ากึ่งเขตร้อน อยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ อาหารส่วนใหญ่คือใบไม้ พุ่มไม้ หรือพืชที่ค่อนข้างอ่อนนุ่ม พวกมันมีวิถีชีวิตคล้ายคลึงกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ในปัจจุบัน เช่น ช้าง และแรด เช่น การควบคุมอุณหภูมิของร่างกายด้วยการพักผ่อนในที่ร่ม หรือแช่ตัวในน้ำหรือโคลน และออกหากินในเวลากลางคืน พาราเซราเทอเรียมเป็นสัตว์กินพืชที่รักสงบ และไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เกือบทุกประเภท รวมถึงมนุษย์ด้วย แม้ว่าพวกมันจะไม่มีกรงเล็บหรือเขี้ยวแหลมๆ แต่ขนาดตัวที่ใหญ่มาก ก็ทำให้สัตว์ต่างๆ ไม่กล้าโจมตีพาราเซราเทอเรียมง่ายๆ ทำให้มันอยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร และแทบจะไม่มีศัตรูทางธรรมชาติเลย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เป็นสัตว์บรรพบุรุษของแรดในปากีสถาน เนื่องจากมีการค้นพบฟอสซิลของพาราเซราเทอเรียมครั้งแรก ที่ประเทศปากีสถาน แต่ขนาดตัวที่ใหญ่ก็เป็นข้อเสียด้วยเช่นกัน พวกมันไม่สามารถวิ่งและเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วได้ แต่สามารถเดินทางข้ามระยะทางไกลได้ ซึ่งจำเป็นในสภาพแวดล้อมที่มีอาหารไม่เพียงพอ ดังนั้นพวกมันอาจมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ ประมาณ หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร สาเหตุที่พาราเซราเทอเรียมสูญพันธุ์นั้นยังไม่สามารถสรุปได้ แต่นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่า น่าจะเกี่ยวข้องกับการขาดแคลนอาหาร ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นได้ รวมถึงการรุกรานของสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ที่เข้ามาแย่งอาหาร และพวกมันยังเป็นสัตว์ที่มีอัตราการสืบพันธุ์ต่ำ ใช้เวลาตั้งครรภ์นาน ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์บางคนโต้แย้งว่า พวกมันสามารถอยู่รอดมาได้ยาวนานหลายล้านปี ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เลวร้ายและข้อจำกัดต่างๆดังกล่าว น่าจะมีสาเหตุอื่นที่ทำให้จำนวนของพวกมันลดลงอย่างกระทันหัน จนสูญพันธุ์ไปในที่สุด คาลูปาลิก ปีศาจเงือกของชาวขั้วโลก คาลูปาลิก เป็นปีศาจเงือกในตำนานของชาวอินูอิต หรือชนเผ่าน้ำแข็งเอสกิโม พวกมันไม่ได้มีหน้าตางดงามหรือมีเสน่ห์เหมือนเงือกในยุโรป แต่มีหน้าตาอัปลักษณ์น่ากลัว และมีส่วนผสมของคนและสัตว์น้ำรวมกัน พวกมันมีแขนขายาวเหมือนมนุษย์ ตัวสีเขียวปนฟ้า ผิวลื่นเป็นเมือก มีครีบตามแขนขาและลำตัว รวมถึงตามแนวกระดูกสันหลัง มือเท้ามีพังผืด ผมยาวเหมือนสาหร่าย และมีกรงเล็บยาวแหลมคม พวกมันชอบกินเนื้อมนุษย์ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวอายุน้อยๆ ตำนานบอกว่าพวกมันแต่งกายด้วยเสื้อคลุมของผู้หญิงเอสกิโม ที่มีชายเสื้อยาวและหนาสำหรับไว้แบกเหยื่อกลับไปที่รัง เชื่อกันว่ามันกินมนุษย์เพื่อความเป็นอมตะและความงาม คาลูปาลิกอาศัยอยู่ริมน้ำ เวลาพวกมันล่าเหยื่อจะส่งเสียงร้องเป็นเพลง ซึ่งเพลงนั้นจะมีมนต์สะกดให้เหยื่ออยู่ในสภาพมึนงง ไม่รู้ตัวและเดินไปหาคาลูปาลิกอย่างว่าง่าย จึงมีคำเตือนว่าหากได้ยินเสียงเพลงเมื่ออยู่คนเดียว ให้รีบถอยห่างจากริมน้ำโดยเร็ว แต่บางครั้งคาลูปาลิกก็ล่าเหยื่อด้วยการซ่อนตัวอยู่ในน้ำที่เป็นน้ำแข็ง แล้วเข้าไปอยู่ข้างใต้เหยื่อ ใช้กรงเล็บอันแหลมคมทำลายก้อนน้ำแข็ง ให้ทะลุจากด้านล่างแล้วดึงเหยื่อลงไปใต้น้ำ เหยื่อที่ถูกจับหากไม่ถูกกินทันที ก็อาจจะถูกนำกลับไปที่ถ้ำแล้วดูดพลังชีวิตไปเรื่อยๆ เหยื่อที่ถูกดูดพลังชีวิตจะค่อยๆอ่อนแอ แห้งเหี่ยวและตายลงไป ส่วนคาลูปาลิกจะอ่อนเยาว์ขึ้น มีพลังมากขึ้นและดูงดงามขึ้นด้วย ดังนั้นยิ่งคาลูปาลิกงดงามเท่าไหร่ ก็ยิ่งน่ากลัวมากเท่านั้น มีตำนานเล่าว่า ชายหนุ่มชาวเอสกิโมคนหนึ่ง ออกจากบ้านไปหาปลา เมื่อพระอาทิตย์ตกเขาก็เร่งรีบกลับบ้าน ทว่าระหว่างทางกลับโชคร้าย เจอคาลูปาลิกอยู่ริมน้ำ เขาหาทางเอาตัวรอดด้วยการดูถูกในเวทมนต์ของคาลูปาลิก คาลูปาลิกที่โมโห จึงแปลงร่างเป็นแมวน้ำให้ชายหนุ่มดู บางตำนานก็บอกว่าแปลงร่างเป็นวาน ตอนที่คาลูปลิกกำลังแปลงร่างและไม่ทันระวังตัว ชายหนุ่มก็จัดการมัน และกลับบ้านไปหาครอบครัวได้อย่างปลอดภัย บาคุ สัตว์ประหลาดจอมเขมือบความฝัน บาคุ หรือตัวกินความฝัน เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานของชาวญี่ปุ่น พวกมันชอบเฝ้าดูมนุษย์เวลาหลับและกินความฝันของมนุษย์ บาคุมีลักษณะของสัตว์ต่างๆผสมกัน ลำตัวเป็นหมี หัวเป็นช้าง ดวงตาเป็นแรด หางเป็นวัว และขาเป็นเสือ บางตำนานบอกว่าบาคุมีรูปร่างคล้ายกับตัวสมเสร็จ แม้ว่ารูปลักษณ์ของมันอาจจะดูประหลาดและน่ากลัว แต่บาคุได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพและหนึ่งในผู้พิทักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ของมวลมนุษยชาติ เพราะผีและวิญญาณร้ายต่างๆจะไม่กล้าเข้าใกล้ในที่ที่บาคุอยู่ คนโบราณจึงเชื่อว่ามันเป็นเทพแห่งความโชคดี และให้พรที่ทำให้ผู้คนแข็งแรงปราศจากโรคภัย ในสมัยโบราณ มีข่าวลือว่าผ้าห่มที่ทำจากหนังของบาคุเป็นเครื่องรางป้องกันความเจ็บป่วย และความอาฆาตพยาบาทของวิญญาณชั่วร้ายได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เนื่องจากไม่สามารถหาตัวบาคุได้ ผู้คนจึงใช้วิธีการปักหมอนรูปบาคุ หรือตัวอักษรคำว่าบาคุแทน และทำเป็นเครื่องรางสำหรับพกติดตัว เพื่อไม่ให้สิ่งลี้ลับเข้าใกล้ ศาลเจ้าบางแห่งในญี่ปุ่น ได้สลักรูปของบาคุไว้บนเสาเหนือประตูวัด และบนเสาที่รองรับหลังคาวิหาร เพราะถือว่ามันเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ มีตำนานเล่าว่า บาคุเกิดขึ้นมาตอนที่พระเจ้าสร้างสัตว์อื่นๆบนโลกเสร็จแล้ว จึงเก็บเอาเศษส่วนที่เหลือของสัตว์ต่างๆมาต่อกัน ทำให้มันมีรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดดังเช่นทุกวันนี้ บาคุโปรดปรานการกินฝันร้ายเป็นอย่างมาก หากใครฝันร้ายตื่นมาให้เรียกบาคุมากินความฝัน โดยพูดว่า ขอยกฝันนี้ให้บาคุ หรือบาคุสั่ง ได้โปรดมากินความฝันของฉันหน่อย ซ้ำกันสามครั้ง หากบาคุได้ยิน มันจะมากินฝันร้ายนั้น แล้วคนคนนั้นก็จะไม่ฝันแบบนี้อีกเลย แต่ต้องระวังหากเรียกบาคุมาบ่อยเกินไป บาคุจะเริ่มมีความหิวมากขึ้น สุดท้ายมันจะกินทั้งฝันร้าย ฝันดี เป้าหมายในชีวิต และความใฝ่ฝันของคนคนนั้น ทำให้กลายเป็นคนไร้จุดมุ่งหมาย ชีวิตว่างเปล่า ดังนั้นการจะเรียกบาคุมาแต่ละครั้ง จะต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อน